ภาพเยอร์เกนคล็อปเดินวนไปวนมาในห้องทำงาน พร้อมกับทยอยเก็บข้าวของใส่ลงในกล่องสีฟ้าที่เตรียมไว้ ถือเป็นสัญญาณว่าการบอกลาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ใช่แหละครับลิเวอร์พูลกำลังจะย้ายสนามซ้อมจากเมลวูดไปศูนย์ฝึกแห่งใหม่ย่านเคอร์บี้ที่อยู่ห่างออกไปราว 6 ไมล์ ก็เรียกว่าปิดฉากสนามซ้อมอันเก่าแก่ที่อยู่เคียงคู่สโมสรแห่งนี้มาร่วม 70 ปีลงอย่างเป็นทางการ โดยระยะเวลาขนาดนั้นต้องบอกว่าเมลวูดร่วมเดินทางและผ่านร้อนผ่านหนาวกับลิเวอร์พูลมายาวนานมากๆ จุดเริ่มต้นจากแต่เดิมคือพื้นที่ของโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียแปลสภาพมาเป็นสนามซ้อมทรุดโทรมเก่าๆหลังสงคราม ก่อนจะได้รับการ renovate ครั้งใหญ่ในยุคบิลแชงคลีย์ช่วงปี 1959 ต่อจากนั้นเมลวูดก็ถูกพัฒนาไปตามยุคสมัย จนกลายมาเป็นสนามซ้อมประจำสโมสรลิเวอร์พูลอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันครับ ในแง่การใช้งาน หากแอนฟิลด์คือสังเวียนให้เรดแมชชีนลงไปประลองยุทธ เมลวูดที่สำคัญไม่แพ้กันก็ถือเป็นหลังบ้านเอาไว้ปรับแต่งเช็คระยะ และทดสอบเครื่องจักรสีแดงให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอ ทว่าถึงจุดหนึ่งต้องยอมรับว่าสนามซ้อมแห่งนี้ ไม่สามารถรองรับการปรับปรุง หรือต่อเติมให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อีกแล้ว การโยกย้ายจึงเป็น choice สุดท้ายที่ลิเวอร์พูลจำต้องเลือกครับ ทางนี้ AXA Training Center ที่เคอร์บี้ใช้เงินลงทุนสูงถึง 50 ล้านปอนด์ โดยศูนย์ฝึกแห่งใหม่เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ห้องฟิตเนส รวมไปถึงออฟฟิศทำงานที่ทันสมัยเป็นอันดับต้นๆในอังกฤษ และสิ่งสำคัญสุดคือนักเตะชุดใหญ่และเด็กๆจากอะคาเดมี่จะได้ซ้อมที่เดียวกันด้วย ทั้งหมดนี้ถูกรังสรรค์ขึ้นบนเนื้อที่กว่า 2.2 เอเคอร์ ตัดภาพกลับมายังเมลวูด บรรดานักเตะลิเวอร์พูลได้ทำการลงซ้อมสั่งลาครั้งสุดท้ายไปแล้ว ก่อนเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ โดยหลังพักเบรกทีมชาติ พวกเขาจะเริ่มต้นประเดิมใช้เคอร์บี้เป็นหนแรก แน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น หาใช่แค่การขนของ ปิดสวิตช์ไฟแล้วล็อกประตูเดินออกมาง่ายๆแบบนั้น เพราะสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้ตลอด คือสถานที่แห่งนี้มีคุณค่าทางจิตใจและความรู้สึกของผู้คนไม่น้อย 70 ปีที่ผ่านมาเมลวูดยึดโยงบุคลากรหลายต่อหลายฝ่ายเข้าไว้ด้วยกันมากมายครับ ไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมสตาฟโค้ชหรือนักเตะ แต่ยังรวมถึงพนักงานสโมสรนับร้อยนับพันชีวิต บางคนอยู่ตั้งแต่หนุ่มสาวล่วงเลยมาจนเข้าช่วงวัยเกษียณ บางมุมห้องล้วนมีกลิ่นอายแห่งความหลังซ่อนอยู่ บางแนวรั้วเคยเป็นราวเกาะให้เด็กๆ ปีนขึ้นดูขวัญใจของพวกเขาในสนามซ้อม กระทั่งบางภาพบางเหตุการณ์เต็มไปด้วยความคลาสสิก ท้ายที่สุดเมื่อการเปลี่ยนแปลงมาเยือน จงดื่มด่ำกับความทรงจำอันหอมหวาน แล้วเริ่มนับหนึ่งกับตำนานบทใหม่ที่รออยู่เบื้องหน้าครับ แด่สนามซ้อมลิเวอร์พูลในตำนาน ลาก่อนเมลวูด